ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยมาเจอกันเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นตัวอย่างถุงน้ำยานะคะ ว่าถ้าเราปล่อยน้ำยาออกและเป็นแบบเนี้ยเราจะต้องปฏิบัติยังไงนะคะ อันนี้เป็นรูปถุงน้ำยาที่เห็นได้ชัดมากนะคะ ก็คือถุงน้ำยาเนี้ยมีสีแดง แปลว่ามีเลือดปนนะคะ ก็เป็นหัวข้อก็จะเป็นเรื่องการปล่อยน้ำยาแล้วมีเลือดปนนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ ก็เผื่อเจอจะได้ไม่ต้องตกใจ แปลว่าอะไร แปลว่าปกติแล้วเลือดที่ออกมาเนี่ยในช่องท้องและเข้ามาในถุงน้ำยามักจะปริมาณไม่เยอะ แล้วก็หยุดเอง แต่เราจะเห็นดูเหมือนมันจะแดงทั้งถุง เพราะเหมือนเราหยดสีลงไปในหนึ่งหยดลงไปในขวดน้ำอย่างนี้นะคะ มันก็จะแดงทั้งขวด โดยที่จริงๆเลือดก็ไม่ได้เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจ ข้อที่2นะคะ เห็นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือต้องโทรศัพท์มานะคะ โทรศัพท์ไปไหน โทรศัพท์ไปเบอร์มือถือพยาบาลเวรหรือเบอร์ของที่นี่นะคะ พอโทรเสร็จพยาบาลเขาจะให้คุณทำข้อที่3ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ทำก่อนมา เพราะว่าเวลาที่เรามีเลือดออกอยู่ในถุงน้ำยาเนี่ยเราจะกังวลว่าตอนที่เราปล่อยน้ำยาทิ้งเนี่ย ตัวเลือดเนี่ยมันจะแข็งตัวเป็นลิ่ม แล้วก็ตันสาย ทำให้สิ่งที่พยาบาลจะให้ทำก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยก็คือการทำให้สายไม่ตัน วิธีการก็คือเป็นการปล่อยน้ำยาเข้าออกนะคะ ปล่อยน้ำยา เข้าออก 2,000 ซีซี คือปล่อยทั้งถุงเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแช่ไว้นะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ปล่อยเข้าออกหลายครั้ง หลายครั้งก็แล้วแต่ เพราะว่าบางคนก็3ครั้งนะ4ครั้ง5ครั้ง หลายๆครั้งเพื่อให้มันดูจางที่สุดเฉยๆ เพื่อลดความเสี่ยงของการที่สายจะตันนะคะ เสร็จแล้วคุณก็ค่อย ขี่รถมาโรงพยาบาลได้ค่ะ พอมาถึงเนี่ยพยาบาลกับคุณหมอเขาก็จะคุยกันนะเพื่อหาสาเหตุนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะพบในผู้หญิง ที่อายุน้อยนะคะ ที่ยังอยู่ในวัยมีประจำเดือนนะคะ ในผู้หญิงอายุน้อยเหล่านี้เวลาที่เขาเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ย ช่วงที่เขาไม่ค่อยสบายเยอะๆประจำเดือนเขาจะหายไป แต่ถ้าเกิดเขากลับมาล้างไตแล้วสุขภาพดีแข็งแรงดีใกล้เคียงปกติเนี่ยประจำเดือนเขาจะกลับมา เวลาที่เขามีประจำเดือนเนี่ยบางเขาก็จะมีไข่ตกเนาะเวลาที่เรามีไข่ตกเนี่ยจากรังไข่เนี่ยตัว อาจจะมีเลือดออกได้ตอนที่เราไข่ตก เลือดที่ออกจากรังไข่เนี่ยมันจะหล่นลงมาในช่องท้อง ปกติเราจะมองไม่เห็นเพราะเราไม่เคยใส่น้ำไว้ในท้องเรา แต่พอเราเป็นคนไข้เนี่ยเราเลยจะเห็นว่ามันมีเลือดปนลงมาในน้ำยาได้ค่ะ ก็เลือดออกไม่เยอะ เราปล่อยเข้าปล่อยออกมันก็หายไปค่ะ กับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีไข่ตกแปลว่าเราอาจจะมีประจำเดือน ประจำเดือนเนี่ยถ้ามีปริมาณไม่เยอะเนี่ย มันอาจจะไม่ออกทางช่องคลอดเหมือนปกติมันจะมาออกทางปีกมดลูกสองข้าง แล้วก็หยดเข้าไปอยู่ใน ท้องเรา เหมือนเดิมนะคะปกติถ้าเราไม่ใส่น้ำยาล้างไตไว้ในช่องท้องเราก็จะไม่เห็น แต่บังเอิญเราไปใส่เอาไว้เพราะเราเป็นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องเราก็เลยเห็นว่ามันมีเลือดปนนะคะพวกนี้ก็คือออกแค่นั้นแหละแล้วมันก็หยุดแล้วแต่มันจะดูแดง ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่เป็นคนไข้อายุน้อยเหล่านี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะตกใจ แต่พอเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4เขาจะไม่สนใจเท่าไหร่เขาก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เองแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำยาเข้าออกหลายๆรอบจนมันใสแล้วมันก็หายไปค่ะเพราะว่ามันมาทุกเดือนค่ะ อันที่2เนี่ยที่เราจะเจอบ่อยกว่านะคะก็จะเป็นการที่เราโดนกระแทกที่ท้องแรงๆนะคะ หรือว่าเวลาที่เราลื่นหกล้มแล้วก้นกระแทกอย่างเงี้ยนะบางทีก็จะมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆในช่องท้องแตกได้ก็มีเลือดออกในน้ำยาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเราเผลอไปมีการดึงรั้งสายเช่นในคนไข้บางคนเนี่ยเหมือนเราเปลี่ยนน้ำยาอยู่กำลังปล่อยออกนะน้ำยาก็อยู่ที่พื้น แล้วก็เผลอตัวเนอะมีคนเรียกก็เลยดันลุกขึ้นมา ทำให้ลุกมาปุ๊บถุงมันยังอยู่ที่พื้นนะคะก็ถ่วงก็มีการดึงรั้งสายนะคะก็ทำให้มีเลือดออกได้ค่ะ ถ้าเกิดมาถึงแล้วหมอกับพยาบาลเขาดูแล้วไม่พบอะไรเหล่านี้เลยเนี่ยเขาอาจจะให้คุณไปอัลตราซาวด์ช่องท้องเพราะว่าในกรณีที่3ที่เรากังวลก็คือถ้าเราไม่มีประวัติ ข้อที่2ชัดเจนเนี่ยเราก็กลัวจะมีก้อนในช่องท้องค่ะมีเนื้องอกหรือมะเร็งบางอย่างในช่องท้องที่สามารถมาด้วยอาการมีเลือดออกในช่องท้องแบบนี้ได้เขาก็จะให้เราไปทำการตรวจง่ายๆก็คืออัลตราซาวด์ช่องท้องทั้งหมดเพื่อที่ดูว่ามีก้อนหรือว่ามีมะเร็งในช่องท้องหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเวลาถ้าเรามีโอกาสได้เจอโอกาสแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจให้นึกถึงขั้นตอนเหล่านี้ไว้แล้วก็มาหาสาเหตุกันนะคะ